ชีวิตเมียฝรั่งต่างแดน ลูกๆของท่านป่วยปางตายในเมืองนอก มีผู้ใดอยากรับรู้และถามไถ่แด่ มีแต่คำพูดเดียว เมื่อไหร่สิส่งเงิน เมื่อไหร่สิมา เมื่อไหร่สิทำนู่นทำนี่ทำนั่น นี่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เมียฝรั่งต่างแดนป่วยนะ ร่างกายพัง จิตใจเศร้าเนาะ เป็นโรคซึมเศร้าเนาะ หมองในหัวใจ บ่มีความสุขเลยในต่างแดน พี่น้องขา โอ้ยเนาะ พี่น้อง อีกมุมมืดหลายๆมุมนะคะ ยายจ๋ามาอยู่ตรงเนี้ย ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ส่งเรื่องราวและปลดปล่อย เราได้มาปลดปล่อยกันแล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีพลังกายพลังใจเพื่อจะรักตัวเอง รักษาโรคภัยไข้เจ็บที่มันอยู่กับตัวเองที่ไม่มีใครใส่ใจและสนใจ เราต้องหันมาดูแลตัวเอง พี่น้องขา นะคะ เราทำดีที่สุด ถึงแม้วันนี้สิ่งที่ได้ตอบรับคือความเจ็บปวด ความห่วงใยบ่มีนะ เป็นธรรมก็บ่ได้ หัวใจมีแต่เศร้าหมอง แต่ถ้าเราเก็บความทุกข์มานั่งทำร้ายเจ้าของ เฮาก็ปลดปล่อยตัวเองบ่ได้ ยายจ๋าอยากฝาก อยากกอดนะ ทุกๆคน แล้วอยากบอกทุกๆคนว่า เราทำดีที่สุด ถึงเวลาที่เราจะต้องหยุด และถอยหลังมารักตัวเอง ดูแลตัวเอง ด้วยตัวเราเอง ในเมื่อสิ่งที่เราทำ เราให้นะ เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ หยุดเถอะ ชีวิตเรายังอยู่ นึกถึงคำนี้ไว้นะ วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่ เรายังทำอะไรได้อีกมากมายสำหรับตัวเรา ยังไม่สายสำหรับตัวเอง เงินสำหรับใช้เหลือสำหรับตัวเองไม่ได้มากมาย เงินเดือนเราถ้าไม่ให้คนอื่นเมื่อไหร่เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเหลือดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นดึงพลังตรงนี้มารักษากายใจเจ้าของเด้อพี่น้องขานะคะ วันนี้ก็มีความรู้สึกที่เจ็บปวดจากคุณพี่เนาะ อยากระบายมาใต้คอมเมนต์ นั่งอ่านวิดีโอ 10 ปีนะคะ กลับไปเมืองไทยนอนไม่ข้ามคืน ต้องได้หอบลูกหอบผัวออกจากบ้าน จนสามีได้ออกปากว่าเนาะ นี่ก็เป็นข้อหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ฝรั่งหลายๆคนนะคะ ที่ดูถูกครอบครัวเมียฝรั่งเนาะ เพราะเอาจริงๆก็สิ่งที่เขาเจอ เขาก็เอามาพูดมาคุยกันนะ คำว่าแต่งกับผู้หญิงไทยหนึ่งคน ต้องแต่งกับครอบครัวทั้งตระกูล และสิ่งที่ไม่ดีเขาพูดมันไม่ผิด มันเป็นสิ่งแสดงออกที่เขาเจอมา ทีนี้มันก็เป็นแผลให้กับอีกหลายๆคนนะคะ ก็เหมือนเมืองไทยเรา เรามีออนไลน์ที่จะเปิดเผยรู้กัน เขาก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นครอบครัวจงรักษาเนาะ รักษานะคะความรู้สึกของฝรั่งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่ให้มีคำพูดที่มาทำร้ายลูกยามมาอยู่ต่างแดนนะ ผัวเมียทิ้งกันบ่ได้ง่าย ลูกเต้าเขามีอยู่ด้วยกัน ช่วยรักษาตรงนั้นไว้ สร้างมิตรภาพระหว่างนั้นไว้ และเมื่อไหร่ถ้าเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะเอ่ยถามไถ่สามีได้ ฝรั่งเขาไม่ร่ำลี้ร่ำไรนะ เขารักลูกรักเมีย เขาโยนให้ได้ครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นครั้งที่สอง แต่ถ้าสามไปแม้กระทั่งเมียเขาก็สิบ่เอาเด้อพี่น้องเอ๋ย พินิจพิจารณานำ อย่าให้มันเกินไป ให้นึกถึงหัวใจเจ้าของ เป็นเรานะ จะต้องมาแบกกับชีวิตคนอื่นทั้งครอบครัวเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบนะ ถ้าเราหันไปเอาครอบครัวฝรั่ง ผัวเอาครอบครัวเขาแล้วเราต้องเอาด้วยเนี่ย เราจะรับได้ไหม เรายังไม่เคยให้เฉลี่ยทางครอบครัวเขาเลย มีแต่ลากเข้ามาหาครอบครัวเรา แต่ทีเนี้ยได้ไม่ดัง ไม่ทันใจ ไม่ดังตั้งใจ ผ่าน สิทธิความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง คิดซิแค่ว่าลูกได้ชื่อว่าเป็นเมียฝรั่ง เจ็บ เจ็บนะคะ อย่าทำกันเลย บอกเลยนะ ช่วยกันเนาะ ช่วยกันนะคะ มาต่อท้ายด้วยความรู้สึกนี่ที่ส่งมานะ ทำงานอยู่เมืองนอกส่งเงินเลี้ยงพ่อแม่มา 8 ปีไม่ได้กลับบ้าน ตั้งแต่มายังไม่ได้กลับบ้านเลย ลูกข้อยก็เรียนอยู่นะ ลูกเราก็เรียนอยู่เนาะ ส่งกลับบ้านทุกเดือน พ่อแม่ป่วยกะข้อย ภาษาเขียนมานะคะ ส่งรายเดือนกะข้อย สุดท้ายแล้วเพิ่นแบ่งมรดก ข้อยได้ที่ดินแค่ 33 ตารางวา ยังบ่พอครึ่งงานนะ งาน 100 ตารางวาเนาะ ครึ่งงาน 50 แม่นบ่ ยังบ่พอนะ 33 ตารางวา สร้างหยังได้พี่น้อง มีที่ตั้งเป็น 100 ไร่ อันนี้ก็คือเราไม่รู้ว่าพี่น้องมีกันกี่คนนะคะ ฝ่ายทางเมืองไทยเนาะ มีที่เป็นร้อยๆ ไร่ แถมเวลาส่ง ธ.ก.ส. มา ก็มาบอกข้อยส่ง ทั้งๆ ที่ข้อยบ่มีสิทธิ์หยังเลย บ่ให้กะสาปแซ่งข้อย ข้อยก็คือเรานะ สาปแซ่ง คือแช่งลูกเนาะ ฝ่ายเป็นเมียฝรั่ง ข้อยมาอยู่ประเทศนี้ 8 ปีบ่เคยได้กลับบ้าน ส่งแต่เงินอย่างเดียว 3 ปีที่แล้วข้อยผ่าตัดไตทิ้งออกข้างหนึ่ง บ่มีผู้ใดถามข่าวแม้แต่คำเดียว โทรมา เว้าเพียงคำเดียวเลยว่า มื้อใดส่งเงิน เงินนะส่งมาหรือยัง เงินนะต้องใช้เด้อ ความรู้สึกหัวอกทางเมืองไทย ต้องการลูกหรือพี่หรือน้องหรือแม่ที่จะต้องได้ชื่อว่าเมียฝรั่ง ต้องเอาใจทุกอย่าง พูดก็อย่าให้ผิดใจ เงินก็ต้องได้ตามต้องการ สั่งอะไรก็ต้องได้ แต่คำว่ากำลังใจ สบายดีไหม พักผ่อนบ้างนะ ดูแลตัวเองบ้างนะ เจ็บป่วยก็พักบ้าง ไม่เป็นไรช่วงเนี้ย แม่อยู่ได้ คนนั้นอยู่ได้ คนนี้อยู่ได้ คำเนี้ย เอาจริง ทุกคนต้องการ แต่ดูซิชีวิต 8 ปี ดิ้นรน ความไม่เป็นธรรมของคำว่าครอบครัว ครอบครัวเมื่อก่อนเนี่ย เราใช้คำว่าเซฟโซนของทุกๆคน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าเซฟโซนเหรอ นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ของทุกๆครอบครัวเนาะ อันนี้สำหรับมุมมองยายจ๋าจะป้องกันและระวังทุกมุมมองนะคะ แต่ก็โชคดีเราควบคุมอยู่ และแม่ก็เข้าใจ เราไม่ได้เจอหนักขนาดที่ว่าจะต้องมาสาปแช่งนะคะ ปากพ่อปากแม่ย้ำเด้อ ปากเจ้าศักดิ์สิทธิ์ พินิจพิจารณาส่งพรให้ลูกเถอะ อย่าได้แช่งลูกเลย เพราะอะไรรู้ไหม คำแช่งของเจ้า ลูกที่ทำดีมาตลอดเนี่ย ขอบอกฝากถึงทุกคน ทุกคนไม่ได้รับหรอก เพราะเราทำดีที่สุดจนหมดตัวนะ ทำดี แม้กระทั่งป่วยเงินก็ยังส่งอยู่ เราไม่ได้รับหรอก อย่าคิดว่ากลัวบาป ที่เราตัดไม่ได้นี่แหละ คือเราสร้างบาปและรับบาปโดยไม่ปล่อยวางจากตัวเองนะคะ ให้มันย้อนกลับไปหาคนที่แช่งด่าบังคับเนาะ ด้วยอารมณ์เนาะ นะคะ มันกลับไปนะ กลับไปหาคนที่รับนั่นแหละ อย่าลืมถ้าวันหนึ่งไอ้คนเลวเนี่ย ไอ้คนที่แบบรีดได้แต่เงินเนี่ย ไม่มีคุณค่าเนี่ย ไม่มีพลัง ไม่มีกำลังใจเนี่ย หยุดให้เมื่อไหร่ คนที่ลำบากก็คือคนแม่คุณพ่อนะ ก็หยิบยกให้ลูกที่ว่าแบ่งที่แบ่งทางให้เยอะๆน่ะ ดูแลกันไปเลย จริงๆ ฟังแล้วก็นะ แล้วการผ่าตัดไตมันเป็นผ่าตัดใหญ่ หลายๆ คนนอนบนเตียงน้ำตาไหลโทรไปหาพ่อแม่ เพื่อที่จะให้ขอกำลังใจ แต่สุดท้ายได้ยินแต่ละคำ ได้ยินแต่ละคำนะฮะ โทรมาส่งเงินมาแล้วติ โอ้ กูนึกว่ามึงโทรมาบอกว่าส่งเงินเมื่อใด นะ ไม่สบายไม่ได้ถามเลยแม้แต่คำเดียว ถ้าเมืองไทยไม่มีธุระเรื่องเงิน ไม่คิดจะคุยเรื่องยาว ถ้าพูดแล้วสนองความต้องการ อ่ะ คุยได้นิดหน่อยยาวนะคะ อันนี้คือเรื่องของพี่ๆ เขาเนาะ แต่ถ้าบอกว่า โอ้ย ป่วยอยู่เด้อ บ่มีเงินส่งดอก อ้าว แค่นี้ละงั้นนะ วางปุด นี่คือความรู้สึกที่เขาบอกมา ให้เจ้าคิดเบิ่งเด้ หัวใจของลูกของท่านหรือว่าเมียฝรั่งเนี่ย มันสิมีแฮงเฮ็ดงานให้เจ้าบ่ พลังกำลังใจเอามาจากตรงใดนะคะ อันนี้ 8 ปี แล้วก็น้องใหม่คือกัน ฝากแด่เธอแม่เอ้ย ฮักลูกสาวเจ้าแด่ หยอดกำลังใจแด่นะ เงินทองให้ไปแล้วนะ เขาบ่ได้หวังคืนดอก แต่เพียงแค่ว่าพลังกำลังใจห่วงใยกันแด่ มีความรู้สึกเจ็บปวด ป่วยหนัก ลากสังขารทำงานนะคะ ป่วยหนักนอนซม หากำลังใจ คนที่ทุ่มเทจนร่างกายตัวเองพัง บ่มีจักคำ ถ้าชีวิตหลายๆ คนบ่มีผัวฝรั่งที่ยืนข้างๆ อยู่ตรงนี้ เจ้าคิดดิว่าสภาพลูกของเจ้าสิเป็นจั่งใด บางคนโชคดีนอนโรงพยาบาลมีเพื่อนโทรหากันส่งข้าว ส่งน้ำ คนอื่นแท้ๆ เขายังมีน้ำใจให้ แล้วครอบครัวล่ะ ครอบครัวล่ะ ทุกคนล่ะ ที่ได้รับเงินหรือได้รับความช่วยเหลือไม่ว่าน้อยหรือมาก เคยส่งกำลังใจให้คนที่ได้ชื่อเมียฝรั่งในครอบครัวของเจ้าแด่บ่ พินิจพิจารณาและคิดเบิ่งเด้อ แล้วถามเขาแด่อยู่นานๆ หรือหายเงียบไปนะ อย่าสู่ใส่ว่า โห หายไปเลยนะ หายไปนานเลย หนีไปสบายไม่ห่วงทางบ้านสิเนาะ เวลาเขาไปเที่ยวโชว์สวยๆ โอ้โห มีความสุขเนาะ เอาแต่เที่ยวเนาะ เงินน่ะเก็บมาส่งทางบ้านเถอะ อย่าใช้สะดวกสบายแต่ตัวเองเลย ถามนะ แล้วก็ฟังด้วย ชีวิตเมืองนอกเนี่ย เดินไปเที่ยวทีเนี่ย นานที งานเวลาทำน่ะมันเต็มเปี่ยม แทบจะไม่เหลือเก็บไว้กันแต่ละคนนะ เดินเที่ยวพักผ่อนไปกินนานๆ ลงโพสต์ทีน่ะ เขาไม่ได้กินทุกวัน ให้เขามีความสุขบ้าง อย่าคิดจะเอาทุกเม็ด ทุกสตังค์ ทุกเหรียญ แม้กระสภาพร่างกายที่ไม่มีแรงที่จะทำงานเนี่ย อย่าถามเอาแต่เงินพี่น้อง มันเจ็บปวดนะ มันเจ็บปวด แล้วก็ฝากถึงทางเจ้าของเรื่องเหมือนกันว่านะ หนักเกินทน ปลดปล่อยนะ หยุดได้ด้วยตัวเองอีหลี ให้เขาได้รับรู้นะ ซึ้งถึงความรู้สึกที่เราเจ็บปวดบ้าง จริงๆ ไม่บาปหรอกสำหรับคนที่ช่วยเหลือครอบครัวมาแล้ว บ่มีคำว่าบาป เมียฝรั่งทุกคน ถ้าทุกคนปลดปล่อยได้ก็คือตัดได้ทุกคนอะ ในสิ่งที่เราซ่อยเหลือมาเนี่ย นับจากวันนี้เลยจะเป็นวันดีที่ของเรา หนึ่ง เงินเราก็จะมีขึ้น สอง เราก็บ่ต้องมาฟุ้งซ่านห่วงคนนั้นคนนี้ คิดแล้วเพราะบ่มีผู้ใดห่วงเฮาเลย สาม สุขภาพจิตสุขภาพกายเราก็สิดีขึ้น เพราะบ่ได้ยินคำแซงด่า หลายคนปิดเฟซ หลายคนปิดไลน์ หลายคนปิดโทรศัพท์ ก็ย้อนนี่ ยอมรับจริงๆ ยายจ๋าก็ได้นะ โชคดี โชคดี ครอบครัวยายจ๋าบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ยายจ๋าก็คงจะเป็นคนโหดคนหนึ่งละ แต่บอกเลยนะ ถ้าคุณคิดว่าทำแล้วบาป บาปเฮาก็ยอมรับ ถ้าเฮาปลดปล่อยหรือเบาลง ในเมื่อเราทำดี เขาบอกเจริญ มีแต่ทุกข์กับเศร้ากับหมองกับป่วยนะ สังขารยังบ่มีแฮง อันนี้เหรอเขาเอิ้นว่าบุญนะ ย้ำ ตอบยายจ๋าดีๆ จักคนได้เอาแบบเข้มๆ เลย นะ รอคำตอบ ซอยเสริมให้แด่